ชีวิตน้อยๆของท้าวไซ ช่างแสนสุขใจสไลไปทั่วตำบล ที่ไหนงานบุญประเพณีไปทุกแห่งหน ถามดูผู้คนเขาจะรู้จักท้าวไซ ท้าวไซ คำเลาะสไลไปทั่ว ไม่เคยปวดหัวมองดูหน้าพิสมัย หายทุกข์หายโศกหายกังวลใจ หากท่านสไลไปกับท้าวไซ คำเลาะ ชีวิตแสน
ขออนุญาตครับ บรรยายเป็นเสียงพื้นบ้านนะฮะ เพื่อให้เกิดอรรถรสและความเข้าใจในลีลาการร่ายรำ นกยูงตัวผู้ครับ ปนด กันเสนา และนกยูงตัวเมียครับ วิเชียร สมบูรณ์คุณากร ธรรมดาครับ การออกร่ายรำก็ต้องมีครูบาอาจารย์นะครับ ดูสังเกตเครื่องแต่งตัวนะครับ เครื่องแต่งตัวลงทุนเป็นแสน แสนนี่แสนลำบากครับ เพื่อจะไปยืมเข้ามาได้ สิ่งที่สำคัญครับ ลวดลายที่วาดในตัวของนกยูงตัวผู้นั้น วาดด้วยฝีมือของตัวเองทั้งนั้นครับ ไม่ได้ไปยืนให้เขาวาดนะครับ เริ่มออกครับลีลา การรำหางนกยูงต้องใช้กำลังข้อในการสะบัดมัดของหางนกยูงเพื่อให้เกิดความพลิ้วไหวและสวยงาม ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด ลักษณะการร่ายรำก็อาจจะแฝงมาจากการร่ายรำของมวยโบราณเป็นบางท่วงท่า สมัยก่อนนกยูงตัวแม่ครับ บ่ได้มุดขวบแบบนี้หรอกครับ หลังจากที่มันไปหาจิกหนอนจิกปีศาจไป รู้สึกว่าสมบูรณ์ขึ้น สิ่งที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร และไม่เหมือนนกยูงคู่ใดในโลกนั่นคือ ระบำท้องครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านจะได้เห็นการร่ายรำ เบิ่งหน้าตาพี่น้อง เบิ่งหน้าตา ตัวผู้กับตัวแม่เขามีความเข้าใจกันนะ ร่ายรำครับ นกยูงลำแพ สะบัด เป็นการร่ายรำ เป็นลีลาของการที่จะ ดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ เบิ่งท้อง เบิ่งท้อง พี่น้อง เบิ่งท้อง เบิ่งท้อง ผู้ใดเห็นได้เลยนะ ผู้ข้าก็ โอ้ย ท้องแตกเลย พู้นน่ะ ยักคิ้วหลิ่วตา ครับ ลีลาของการเกี้ยวพาราสีระหว่างตัวผู้และตัวเมีย ปกติในการร่ายรำของรำหางนกยูงเนี่ยจะไปรำบนหัวเรือนะฮะ ทีนี้เราประยุกต์เข้ามาในรำบนพื้น เป็นการร่ายรำของตัวผู้และตัวเมียเพื่อให้เกิด นะครับ ความปฏิสัมพันธ์กันในการสืบพันธุ์และดำรงเผ่าพันธุ์ของนกยูงให้คงอยู่ ชุดนี้เคยได้รับตั๋วเครื่องบินจากอเมริกา ให้ไปแสดงที่ประเทศอเมริกามาแล้วนะฮะ แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดสกลนครและประเทศไทย เป็นการจ้องกันครับ จ้อง เอา จ้องเข้าไป จับตาดีครับ ร่ายรำนี่มีอยู่จุดเดียวนะ คราวเดียวนั่นนะ อันลีลาเนี่ยที่บอกว่า นกกระจอกไม่ทันกินน้ำแบบนี้แหละพี่น้อง ท่านจะได้เห็นกับนกยูงไม่ทันกินน้ำแบบนี้ ลีลาการสะบัดนะครับ ต้องมีความแข็งแรงมาก เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย รำแค่นี้เลยลงมาเนี่ยเมื่อยเลย หอบแฮกๆ เลย สวยสดงดงามมากครับ และเป็นลีลาที่หาที่ไหนไม่เจอ สมัยแต่ก่อน โอ้ย บ่ให้เว้าเลย คิวยาวครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับ เพิ่นจองกันไว้เป็นเดือนก็ได้คิว ขอฝากไว้นะลูกหลานนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่อยากจะมาต่อยอดก็มาขอเป็นลูกศิษย์ลูกหาได้ แล้วอยากจะถ่ายทอด เอายึดเอา เอา ตอดวางกัน เอาตอด ตอด ตอด ครับ ถ้าพี่น้องบ่เห็นนกยูงกะเบิ่งไก่งวงเด้อพี่น้องเด้อ คือกันนะครับกับไก่งวง เอาล่ะ ติดเรียบร้อย พี่น้องเอ้ย ครับ ลีลาการร่ายรำแบบนี้นะครับ ฟ้อนตามหางขบวนครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ จบแล้วครับ หางนกยูงครับ และทั้งคู่ครับ ขอขอบคุณท่านนะครับ